สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.หากไม้ต้นหนึ่งจะงอกงามเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาเพื่อให้ร่มเงาแก่โลกได้ต้องอาศัยเวลาของการหยั่งรากลึกลงสู่พื้นดินชั้นใด การเติบโตของรางวัลลูกโลกสีเขียวที่อยู่ภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการสถาบันลูกโลกสีเขียวซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้คนในแวดวงสิ่งแวดล้อมจากหลายแขนงโดยการสนับสนุนของมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนก็คงไม่แตกต่างกันนัก
ชุมชนบ้านแม่เชียงรายรุ่ง จังหวัดลำปาง
ตลอดระยะเวลา 13 ปีที่ผ่านมารางวัลลูกโลกสีเขียวค่อยๆขยายเครือข่ายการดำเนินงานเชื่อมร้อยประสานผู้คนที่มีหัวใจแห่งการอนุรักษ์จากทั่วทั้งประเทศให้หลอมรวมกลายเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อทำให้ต้นไม้แห่งการอนุรักษ์ต้นนี้ค่อยเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงเพื่อเป็นร่มเงาช่วยดูแลรักษาดาวเคราะห์สีน้ำเงินดวงนี้ให้มีชีวิตยืนยาวไปสู่คนรุ่นลูกรุ่นหลาน ผลงานที่ได้รับรางวัลจำนวนกว่า 300 ผลงานและผู้คนในเครือข่ายรางวัลลูกโลกสีเขียวได้ช่วยดูแลทรัพยากรธรรมชาติกว่า 1,600,000 ไร่ของพื้นที่ป่าต้นน้ำและกว่า 25,000 ไร่ของพื้นที่ป่าชายเลน รางวัลลูกโลกสีเขียวจึงเป็นส่วนหนึ่งของการปลุกเร้าสร้างแรงบันดาลใจจนทำให้แนวคิดด้านการอนุรักษ์ขยายตัวขึ้นในหลายชุมชนทั่วประเทศ และในการมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ 13 ในปี 2554 นี้ก็เช่นกัน การแตกหน่อต่อยอดของต้นไม้แห่งการอนุรักษ์ต้นนี้ก็ยังเติบโตอย่างไม่สิ้นสุด ในปีนี้ชุมชนที่ลุกขึ้นมาปกป้องดูแลรักษาทรัพยากรท้องถิ่นให้เป็นมรดกทางธรรมชาติแก่คนรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละจำนวนทั้งสิ้น 11 ชุมชน พวกเขาไม่ได้เพียงแค่กำลังร่วมกันเขียนบันทึกแห่งความภาคภูมิใจให้กับชุมชนเล็กๆของตนเองเท่านั้นหากแต่พวกเขากำลังร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการกอบกู้โลกใบนี้โลกใบใหญ่ที่กำลังต้องการพลังและความเพียรอันบริสุทธิ์จากคนกลุ่มเล็กๆที่จะช่วยให้โลกยังคงเป็นบ้านที่น่าอยู่ของมนุษยชาติทุกคน ผืนป่าชายเลนกว่า 300 ไร่ในเขตเทศบาลนครระยองแห่งนี้คือสัญลักษณ์แห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวบ้านทั้ง 7 ชุมชนในเขตเทศบาลนครระยองในการรักษาป่าชายเลนผืนสุดท้ายของพวกเขาให้กลายเป็นมรดกทางธรรมชาติไปสู่คนรุ่นลูกรุ่นหลาน ความทุ่มเทเสียสละโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนี่เองทำให้นักอนุรักษ์ชาวบ้านในนามกลุ่มอนุรักษ์แม่น้ำระยองและป่าชายเลนเป็นหนึ่งใน 11 ชุมชนที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวประเภทชุมชนในปี 2554 จุดเริ่มต้นเส้นทางสายอนุรักษ์ของชาวบ้านกลุ่มนี้ก็แทบไม่ต่างจากชุมชนอื่นๆที่ได้แปลเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นบ่อกเกิดแห่งปัญญา หลังการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทำให้ระยองกลายเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมใหม่พื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมและชุมชนที่อยู่อาศัยขยายตัวอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดการรุกล้ำเบียดบังพื้นที่ป่าชายเลนที่เคยมีมากกว่า 1,500 ไร่ลดลงเหลือเพียง 300 ไร่และอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมขาดการดูแล
ปี 35 โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันเข้ามาทำให้ป่าเราเนี่ยเสื่อมโทรมเมื่อก่อนแถบนี้มีเป็นพันพันไร่มันเหลือน้อยถ้าเราไม่ปลูกเพิ่มหรือเราไม่ดูแลรักษาเนี่ยมันโอกาส ในเมืองเนี่ยจะไม่มีป่า
ด้วยความผูกพันและประสบการณ์ในฐานะผู้อาวุโสของชุมชนที่มองเห็นคุณค่าอย่างลึกซึ้งของทรัพยากรธรรมชาติในบ้านของตนเองที่เป็นมากกว่าป่าไม้แต่เป็นทั้งที่ที่สร้างอากาศบริสุทธิ์แหล่งอาหารเป็นบ้านของสัตว์น้อยใหญ่ที่นำวิถีชีวิตที่สุขสงบมาให้กับคนทั้งชุมชน ปี 2547 ปู่คินนาวงศ์และปู่สมบุญสุขอินสองผู้อาวุโสของชุมชนตัดสินใจลุกขึ้นมาจุดประกายแห่งการอนุรักษ์ผืนป่าชายเลนด้วยกำลังและความสามารถของพวกเขาเอง โดยขอบริจาคไม้จากคนในชุมชนเพื่อทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสเดินเข้าไปสัมผัสความเป็นจริงในผืนป่าเพราะเชื่อว่าหัวใจของการอนุรักษ์จะเกิดขึ้นได้ต้องเริ่มต้นจากการมองเห็นคุณค่าอันแท้จริง
400 กว่าเมตรสะพานเราก็คิดว่าเราทำงี้เราจะให้คนมาดูในป่าเรามีนะ ให้เรา ได้ทำงานได้ง่ายขึ้นได้ไหมให้เด็กนักเรียนได้มาชมป่านิเวศหรือกิจกรรมในป่าชายเลนคือเรียนรู้ว่าป่า ตัวนี้ต้นอะไรมันยังไงนะ
คงไม่มีใครคาดคิดว่าความตั้งใจอันมุ่งมั่นของชายชราในวันนั้นได้นำความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่มาสู่เทศบาลนครระยองแห่งนี้จากสะพานไม้เล็กๆที่ทอดยาวเข้าสู่ผืนป่าชายเลนได้กลายเป็นสะพานเชื่อมประสานระหว่างชาวบ้านในชุมชนกับเป้าหมายการอนุรักษ์ผืนป่าชายเลนผืนสุดท้าย พลังแนวร่วมการอนุรักษ์ค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆจากคนคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งแล้วค่อยๆขยายตัวออกไปทั่วทั้งชุมชนโดยเฉพาะเมื่อชาวบ้านได้มีโอกาสลงพื้นที่เพื่อไปสำรวจความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับผืนป่าชายเลนในบ้านของตนเองทำให้พวกเขามีโอกาสมองเห็นทั้งความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่ยังคงอยู่และความเสื่อมสลายที่รุกคืบเข้ามาอย่างรวดเร็ว
รู้สึกว่าพวกอาหารของเราที่เราเคยกินอ่ะพวกปูดำมีกุ้งอะไรที่มาตกค้างอยู่อ่ะ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีจะมีแค่ปูแสมที่เข้ามาอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เข้ามาดูตรงนี้นะคิดว่าตรงนี้คงจะไม่มีป่านี้หรือไม่ก็มีป่านี้แล้วจะมีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นอีก แล้วพวกเราเนี่ยคนรุ่นหลังเนี่ยจะไม่ได้มีโอกาสขึ้นมาที่นี่อีกเลย
ฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นเราก็ต้องมาร่วมกัน
เมื่อทุกคนต่างเข้าใจความเป็นไปที่เกิดขึ้นการรวมกลุ่มเพื่อร่วมกันวางแผนฟื้นคืนชีวิตผืนป่าก็เริ่มต้นอย่างเป็นกระบวนการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทศบาลเมืองระยองได้เข้ามาหนุนเสริมเน้นการให้ความรู้ความเข้าใจกับชาวบ้านและแกนนำในการบริหารจัดการป่าชายเลนและชายฝั่งทะเล และดึงชาวบ้านทุกภาคส่วนที่สนใจเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลพื้นที่ป่าจนกระทั่งมีมติให้จัดตั้งกลุ่มอนุรักษ์แม่น้ำระยองและป่าชายเลนโดยมีปู่คินเป็นประธานกลุ่ม
สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะพี่น้องชาว ทางเทศบาลเนี่ยก็เป็นตัวกลางในการจัดการประชุมวางแผนกันให้กับเขา ซึ่งตอนนั้นก็จะมีการสำรวจพื้นที่ร่วมกัน แล้วก็พอทราบปัญหาในพื้นที่ทั้งหมดก็เอามาวางแผนร่วมกัน ระหว่างกลุ่มอนุรักษ์และก็ทางเทศบาล
ผลจากการวางแผนงานอย่างเป็นระบบทำให้มีการจัดแบ่งพื้นที่ป่าออกเป็น4โซนเพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน
พื้นที่ของป่าชายเลน300 กว่าไร่เนี่ยเราจะต้องแบ่งโซน โซนหนึ่ง อนุรักษ์ไว้พอโซนสองคือรวบรวมพันไม้ ศูนย์การเรียนรู้อยู่ใน โซนสามป่าอนุรักษ์คือป่าปิดโซนสี่คือ ฝั่งนู้นคือโซนพัฒนา
ต้นไม้นั่นอีกต้นนึงอ่ะลงมาด้วยดิลูก
วันนี้โรงเรียนวัดเนินพระเป็นหนึ่งใน10โรงเรียนที่รับหน้าที่ร่วมดูแลและปลูกป่าเพิ่มเติมและไม่ได้เพียงแค่การปลูกต้นไม้ตามที่ได้รับมอบหมายเท่านั้นแต่ยังเกิดการดูแลผืนป่าอย่างต่อเนื่องเพราะหลังจากปลูกแล้วเด็กๆยังต้องติดตามประเมินผลการเจริญเติบโตของไม้ในป่าที่ปลูกไปก่อนหน้านี้โดยการมาวัดขนาดตามระยะเวลาที่กำหนดไว้
เช็คจำนวนต้นไม้ค่ะว่า 1 เมตรหรือ 2 เมตรนี่เท่าไหร่ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาช่วยชุมชนเพื่อที่จะให้ธรรมชาติกลับคืนมาค่ะ
ไปตรงต้นที่มันมีไม้อยู่อะลูก
นอกเหนือจากการปลูกไม้เสริมเพิ่มเติมและคอยติดตามการเจริญเติบโตความสำคัญอย่างหนึ่งของป่าชายเลนก็คือการเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน กองไม้ที่ทับถมอยู่นี้ชาวบ้านเรียกว่าคอนโดปูเป็นภูมิปัญญาด้านการอนุรักษ์ของชาวบ้านเพื่อให้ป่าชายเลนเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ
ช่วยรักษาพันธุ์สัตว์น้ำที่กำลังจะสูญหายไปในอนาคตพอสัตว์มาอาศัยในคอนโดปูก็มากินพวกเศษไม้ที่อ่อนๆเปียกน้ำแล้วมันก็ได้สารอาหารไป
เดินทางมาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ร่วมกันในเรื่องของการไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองของเรา
ไม่ได้มีเพียงแค่เด็กและเยาวชนเท่านั้นที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพลังการอนุรักษ์ อีกฝากฝั่งหนึ่งผู้ใหญ่คนในชุมชนก็รวมกลุ่มกันเพื่อแก้ปัญหาที่เป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งต่อการเติบโตของไม้ในป่านั่นคือปัญหาขยะในชุมชน ด้วยความที่เป็นป่าใกล้ชุมชนทำให้ขยะจากชุมชนถูกพัดพาเข้ามาทับถมในป่าจนทำให้กล้าไม้ที่เพิ่งลงมือปลูกต้องตายลงไปการเพิ่มพื้นที่ป่าจึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้ คณะทำงานจึงออกรณรงค์เรื่องปัญหาขยะอย่างจริงจังกับชุมชน นอกจากนั้นจึงคิดค้นใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านมาทำแนวกำแพงไม้ไผ่กันขยะโดยรอบ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้วัสดุในท้องถิ่นราคาถูกและมีประสิทธิภาพ
กั้นขยะจะมาทำลาย โกงกางที่เราเพิ่งปลูกไปเนี่ยทำให้กิ่งของโกงกางหักซึ่งเราจะต้องการปลูกซ่อมทุกปีเป็นปัญหาทุกปีนี่ก็คือประโยชน์โดยแท้จริงของ แผงไม้ไผ่
เพียงไม่ถึง10 ปีของการเริ่มต้นรวมกลุ่มกันและลงมือทำงานเพื่อรักษาป่าชายเลนผืนสุดท้ายของชุมชน ผลจากความมุ่งมั่นเพียรพยายามก็ค่อยๆเริ่มปรากฏดอกผลให้เห็นในหลายๆด้านไม่ใช่เพียงแค่จำนวนไม้ในป่าและพื้นที่ป่าเท่านั้นที่เพิ่มขึ้นแต่แนวคิดด้านการอนุรักษ์ก็เติบโตขึ้นเป็นลำดับ
ลักษณะรากมันเนี่ยมันจะ
ป่าชายเลนที่เคยเป็นเพียงพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมและรอวันอวสานของชุมชนวันนี้ได้กลายมาเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนมีทั้งเด็กและเยาวชนจากในท้องถิ่นและต่างถิ่นเข้ามาเรียนรู้ไม่ขาดสายจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง
หนูสังเกตว่าจะมีปูกระแหมมั่งปูกำเทียนเยอะแยะเดี๋ยวไปสังเกตอันนี้ประสักดอกแดง
อันนี้เราดูใบปอซะก่อนเนี่ย
ในขณะที่ความสามัคคีและร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านก็กลายเป็นพลังขับเคลื่อนเพื่อสร้างอนาคตของชุมชนที่เป็นการพัฒนาและเติบโตอย่างยั่งยืนและสมดุล
หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความแข็งแรงของกลุ่มอนุรักษ์กลุ่มนี้ที่เขามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นดีใจที่เราได้มีกลุ่มคนที่มีศักยภาพซึ่งเป็นคนในท้องถิ่น
หากสะพานไม้เล็กๆที่เข้าสู่ผืนป่าที่ปู่คินนาวงและปู่สมบุญสุขอินลงมือสร้างไว้เมื่อ7 ปีก่อนเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นการอนุรักษ์ของชาวบ้าน สะพานคอนกรีตที่มั่นคงแข็งแรงเข้าสู่เส้นทางศึกษาธรรมชาติในวันนี้ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยตอกย้ำยืนยันว่าการอนุรักษ์ป่าชายเลนผืนสุดท้ายของชาวเทศบาลระยองนั้นเติบโตมั่นคงขึ้นมากเพียงใด